ค่ะ
ครับ เดี๋ยวกล้องไหนก่อนดีครับ กล้องนี้ <laughs> ต้องบอกกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาได้ถ่ายภาพกันนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้บริหารจากฟาร์มเฮาส์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารจากฟาร์มเฮาส์เพิ่มนะคะขอเชิญค่ะ
ครับ
คุณมายคุณอาโปนะครับ และอย่าลืม D7 นะครับ7-Eleven ทุกสาขาและห้างชั้นนำทั่วประเทศครับ
นี่
เอ เดี๋ยวขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ กับท่านผู้บริหารแล้วก็มาย-อาโปค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีค่ะพี่แดเนียลเนาะที่แบบว่า
ครับ
น้องได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากด้วยในวันนี้ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นสไปร์
เดี๋ยวแฟนๆ อย่างเราก็คือต้องไปซื้อ D7 กันยิ่งกว่าเหมาหมดแผงนะคะ อ๋อ อุดหนุนสปอนเซอร์นะเขาอุดหนุนเรามา support เรา
ใช่
เสียงกรี๊ดกันอีกรอบหนึ่งหน่อยครับ
อ๋อ ขอบคุณคุณจักริดนะครับท่านผู้บริหารบริษัทไทยแอตลา
ค่ะ
ขอแค่มีเธอ ข้างกันไม่ไปไหน ให้ลองรักตัวเองฉันคิดว่าพอทำไว้ ไหมให้รักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่า เธอ พี่ชอบไหมครับ
ตอบดีๆนะเจฟนะ
พี่ หิวข้าวแล้วอะ ว่ากันแล้วกัน
ฟาร์มเฮาส์ไปก่อนฟาร์มเฮาส์ รอก่อน รอก่อน
กินฟาร์มเฮาส์ไป
ฟาร์มเฮาส์ไงกินก่อน ร้องเพลงง้อก็ได้ยอม
Turn back, but it feels just a little bit better now. Our song on the radio, but it don't sound the same.
ป้ายไฟมาแล้ว
มาแล้วใช้โทรศัพท์
อย่ายอมค่ะข้างบนอย่ายอมค่ะ
นี่นะ เอามากันแล้วมากันแล้วป้ายไฟเริ่มมากันแล้ว โอ้ข้างบนนู่นด้วยก็มี
โอ้โห อ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนักแสดงของพวกเราด้วยค่ะ อ้าว
สวัสดีครับ พวกเรา KinnPorsche The Series เออจริงๆ ธรรมดาผมไม่เคยแบบสัมภาษณ์แบบเยอะขนาดนี้เลยนะฮะไปฮะ
คือตอนนี้ดิฉันยังไม่เห็นคุณแดนนี่เลยค่ะประเด็น
เออเหมาะเนี่ย
คือมองจากตรงนี้ก็คืออยู่ไหนอ๋อโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆได้แนะนำตัวกันดีไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้เลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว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 400-500ดังแค่นี้เหรอครับ เอาสมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีอ่ะเชิญคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมอาโป ณัฐวิญญ์ครับ รับบทเป็นพอชครับ
สวัสดีครับ ผมบิวจักรพันธ์พุทธาครับ รับบทเป็นพีทครับ
สวัสดีครับ วิชภาสเมติกุลครับผม รับบทเป็นเวกัส
สวัสดีครับ คิมคิมหันครับผมรับบทเป็นเจฟซาเตอร์ครับ
ใช่ไหม ตลกอยู่ตลกอยู่นะ
ไม่แก้แล้ว
ไม่แก้แล้ว กินนมยังบาโฮสกินนม
Oh my god.
Oh my god.
บาโฮสกินนมยัง
สวัสดีทุกคนนะครับผมบาร์โค้ดครับรับบทเป็นปอร์เช่ครับ
บาโฮสกินนมยังครับ
แค่แนะนำตัวก็ตื่นเต้นมากแล้วนะครับ สวัสดีครับน็อตนะครับณัฐสิทธิ์ปัญญางามรับบทเป็นบิ๊กครับ
เราไม่ใช้ ไม่หมายถึงเป็นตำแหน่ง
ขอเชิญคนต่อไปเลยค่ะใครก็ได้
สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ บาสอัศวพัฒน์ผลบูรณ์รับบทเป็นอาร์มครับ
ดู harassment ใช่ไหม
สวัสดีครับ
แหมเขินไปหมดเลย ต้านันคุณครับ รับบทเป็น มาเก๊าครับ
จะเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเคนตี้อย่างเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับ ผมเพิร์ธนะครับ รับบทเป็นเคนครับ
สวัสดีครับ จ๊อบณัฐธรรับบทเป็นพลครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอโทษครับพุงโผล่ ผมต๋องธนายุทธนะครับผมรับบทเป็นคุณหนูแทนคุณครับ
สวัสดีครับ อาร์สนิติธรอัครโชติโสพลรับบทเป็นเตครับผม สวัสดีครับ เจเจครับชลัดตันติจิบูลครับ รับบทเป็นไทม์ครับ
สวัสดีครับ ครับผมพงษ์พงศกรรับบทเป็นเต็มนะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ปิงทัชชีวิตคุณจัง รับบทเป็นจอมครับ
มีขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยค่ะ
ตะวันอยู่ไหนตะวันอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ตะวัน
หมดแล้วค่ะจริงๆมีดิฉันด้วยนะคะสบาย อีกรอบนึง
Special guest ใช่ไหมฮะ
เออ คุณเจ้คุณเจ้ สวัสดีค่ะดิฉันนะคะเซฟเบรบแบบรับบทเป็นเจโยกค่ะ
คือต้องบอกว่า ตั้งแต่ KinnPorsche on มาเลยครับ เราได้รับกำลังใจจากแฟนๆผ่านทาง Twitter ผ่านทางโซเชียลต่างๆ มากมาย แต่ทีเนี้ย วันนี้เราอยากตอบแทนแฟนๆด้วยการ ส่งความสุขให้กับแฟนๆทั่วโลกด้วยการที่เราจะไปหา ทุกๆคนด้วยตัวพวกเราเอง เริ่มที่แรกคือที่กรุงเทพนี่ครับผม
อุ๊ยมีการ spoil มาด้วยนะครับเนี่ย เริ่มที่แรกที่กรุงเทพ
จริงๆ ไม่ใช่แค่แฟนๆที่ inbox หรือ Twitter หรืออะไรก็ตามมาบอกเราว่าอยากเจอเรา เพราะว่าเราก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน รวมถึงวันนี้ด้วย ก็เลยแอบคุยกับทางพี่ปอนพี่ปอนอยู่ไหน นั่นแหละครับว่าเฮ้ยอยากมี World Tour จังเลยพี่ ผมก็พอจะแบบแสดงได้นิดนึงนะปาหี่ให้ผมสักนิดนึงได้ไหม ผมอยากไปเที่ยวรอบโลกในขณะที่ทำงานด้วยในเวลาเดียวกัน พี่พอจะสงเคราะห์ผมได้ไหม
สงเคราะห์
เขาก็เลยจัด World Tour ขึ้นมาเพื่อส่งต่อความสุขและให้เราได้เจอกันครับ
เป็นการ work and travel นะฮะ
แต่ว่าต้องบอกว่าพี่มายขอพี่ปอนนิดเดียว แต่สิ่งที่พี่ปอนให้ทำมันเยอะมาก เรียกว่าแบบแฟนๆจะเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว
ให้ทำอะไรบ้างบอกได้ไหมฮะ
โอ้โหร้องเล่นเต้นรำมาหมดเลยครับ แล้วก็ใช่ทุกๆอย่าง แล้วก็มีการแสดงอื่นๆอีกมากมายที่ต่อยอดไปใดๆก็ตาม อยากให้ติดตามเอ้ยนี่ติดตามกันครับผม
ติดตามกันได้เลย
ไม่เป็นไรติดติดเจ๊หยกไปเมื่อกี้
ติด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 
ขอบคุณจากใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ๆ ขนาดนี้ แล้วก็World Tour ก็เป็นความฝันของบิวอีกอย่างหนึ่งที่สุดท้ายก่อนที่จะสิ้นชีวิตเนี่ยคืออยาก
ที่จะสิ้นชีวิตเลยเหรอนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่
ยังไม่สิ้นนะ
มันคือหนึ่งสิ่งที่อยากทำ
ครับ
ใช่แล้วก็อยากทำมาตลอดแล้วก็วันนี้ใกล้ความจริงแล้วครับ ก็อยากจะเจอทุกคนเหมือนกันครับ
ทุกคนก็อยากจะเจอเหมือนกัน
ครับผมตอบเป็นภาษาอังกฤษครับ
ได้เลยค่ะ
Okay, so I want to thank the international fans so much for supporting us, especially like me personally. I never thought that the series would be such a huge hit overseas. And now that we're having a world tour, I'm so excited to see the overseas fans. And I just want to thank you all from the bottom of my heart again, and I love you all.
ครับ ก็จริงๆ นี่มันแค่ส่วนแบบเล็กนิดเดียวประมาณ1%ครับผมที่เราจะได้เห็นนะครับคือมันมีอะไรอีกมากมายเลยที่เราต่อให้เดาไปก็เดาไม่ถูกนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่างของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่เรื่องร้องเพลงนะครับเดี๋ยวเราดูมันจะมีเรื่องอะไร
มี
มีอะไรอีกฮะ
จะมีอะไรที่มากกว่านั้น
เล่น TikTok ครับ
ใช่ครับผมเราจะพูดเรื่องนี้แหละครับ
อ่าครับครับโอเคโอเคครับ
อ่ะ
แค่นี้เหรอนึกว่า
จะได้เห็นอะไรอีกบางโคนลูก
เออ ไม่บอกเนาะว่าเล่นอะไรอีก
คือต้องอุบไว้ก่อน
ต้องอุบไว้ก่อน
เพราะว่าเยอะมากจริงๆครับผม
นะครับ ก็สิ่งที่กลัว spoil
กลัว spoil แซวเล่นนะครับแซวเล่นโอ้ต่อแล้วกันพี่กลัวมากเลยตอนนี้
ทุกคนเงียบหมด
ก็เรียกได้ว่าดูเดือดมาก เพราะว่า จริงๆ ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ในงานนี้อีกมากมายที่เราอยากให้ทุกคนได้ติดตาม เพราะอย่างที่ น้องไบเบิลแล้วก็น้องบิวได้โชว์ไปคือโปไม่เห็นเขาวันซ้อมโปเพิ่งมาเห็นเขาวันนี้โป รู้สึกว่า อันเนี้ยมันเป็นแผนที่เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วพอมาเห็นเขาได้โชว์ความสามารถเนี้ยรู้สึกว่าประทับใจในตัวพวกเขานะ คือ เห็นเขามานานมากๆเนี่ยครับ ก็รู้สึกว่า ในโชว์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในคอนจริง ๆ เนี่ย มันน่าจะยิ่งใหญ่แล้วก็เดือดคล้ายๆ กับในซีรีส์ที่ มันดูเดือดแล้วมันคาดเดาไม่ได้เลย แม้แต่ตอนเดียว เป็นอย่างนั้นครับผมก็อยากให้ทุกคน วอร์มเสียงรอ วอร์มเสียงพร้อมที่จะร้องเพลงปล่อยตัวปล่อยใจไปกับพวกเรา KinnPorsche The Series ครับ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมว่าค่ายเราทีมเราเป็นทีมที่ชอบทำเซอร์ไพรส์ ถูกไหมครับ เมื่อวานยังปล่อย MV แบบไม่บอกนักแสดงก่อนเลย แล้วภาษาอะไรโชว์จะไม่เซอร์ไพรส์คนดู ทีมเราอยากจะมอบความสุขให้คนดู ทุกที่เลยครับ
ก็ต้องรอติดตามกัน
อย่างที่บอกไปนะครับ พวกเราทุกคนก็คือลงตารางซ้อมกันแน่นมาก เพื่อดึงศักยภาพตัวเองออกมา เพื่อให้การมาทำ World Tour ครั้งนี้เนี่ย มันส่งความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในการ อยู่กับเราต่อๆไปนะครับ ใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่ใช่ <laughs> ก็คือโชว์ของเราเนี่ยมันหลากหลายมากอย่างที่น้องโปบอกทุกคนบอกไปคือเราจะเซอร์ไพรส์คนดู แล้วก็เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วย เพราะว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
จริง
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าแฟนๆอยากดูอยู่แล้วนะครับผมก็เตรียมตัว วอร์มนิ้วมือให้ดีนะจ๊ะ
มีนิ้วมือด้วย
เดี๋ยวกดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับ
You
You're welcome.
teacher. อ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เน้นย้ำกันเนาะอย่าลืมนะคะว่าจะลงโซเชียลที่ไหนก็อย่าลืมแฮชแท็กนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของวันของเราย้ำกันอีก 38 ล้านรอบนะคะ คือ วันโชว์คือวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็กดบัตรได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าวันเสาร์ที่ 18 มิถุนาที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเนาะ
เพราะฉะนั้นอีกประมาณ
อีกไม่กี่วันแล้ว
11 วันที่จะสามารถจองได้
แล้วว่าแม่ กดให้ทันนะ เอาใจช่วย จริงๆ อยากให้มาดูกัน เพราะว่ารับรองว่า Be On Cloud ทำคอนเสิร์ตก็คือต้องตาช มันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องเป็น ปรากฏการณ์อะ เพราะว่าพี่ปอนก็คือแน่นอนว่าใส่สุดอยู่แล้ว นะคะทำอะไรทำสุด จริงๆนะอยากให้ทุกคนแบบว่ามา support กันเนาะแล้วก็ที่สำคัญ อย่าไป โกงราคานะอย่าไป up ราคากันเกินเบอร์เนาะ และอันดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านผู้บริหารจากฟาร์มเฮาส์ค่ะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีหน่อยค่ะ แล้วก็ทางท่านผู้บริหารนะคะจากทาง D7 ด้วยนะคะขอกราบ
แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร ได้เคยพูด เธอออกมา แต่ ลึกของหัวใจ ไม่ลืมได้เลย
แล้วเราไม่ใช่บริษัทที่งบอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่ เนี่ยทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับ
เออ อ่ะสุดท้ายให้แต่ละคน ฝากถึงแฟนๆ ในรูปแบบไหนก็ได้ เริ่มที่ไบเบิล
For our international fans, I hope to see you all soon.
บิวครับ
ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ความฝันของพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะเจฟ
ครับผมก็สำหรับ World Tour นะครับเหมือนซีรีส์เลยครับผมไม่ต้องเดาครับผมเพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลย
บาโคลูก
ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ดูซีรีส์เพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้ไป World Tour ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผม ได้เห็นหิมะครั้งแรกนะครับ
อ่ะ มาย-อาโปปิดดีๆนะ สวยๆ
ให้พี่มายก่อนแล้วกัน
ขอบคุณสำหรับหิมะนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน มาร่วมสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งของ ทีมเรา ผมเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีจุดแข็ง และมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากทำสร้างความสนุกให้กับทุกคน
อืม
ผมว่าเชื่อว่า World Tour ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ทำให้ทุกคนมีความสุข เราอยากเจอทุก ๆ คน
อืม
มาก ๆ อยากเจอมาก ๆ ครับ
โอ้
ครับก็ ทุกๆวันที่พวกเราไปกองครับ พวกเรามีความสุขมาก ทุกวันที่พวกเราได้พูดคุยกันหรือว่าเห็นกันผ่านโซเชียลอย่างเงี้ย รวมถึงการเห็นแฟนๆด้วย
เดี๋ยวเคลียร์
พวกเรามีความสุขมากที่ จะได้ส่งความสุขไปให้กับทุกคนทั่วโลกแล้ว ก็อยากให้ทุกคน รอแล้วก็ติดตามกันนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ จน เลือดหยดสุดท้ายเลยครับ
โอเค มันเกิดขึ้น ขนาดนี้
เกินฝัน
อืม
เพราะว่าในความฝันไม่ได้
ดังๆลูก
คาดว่า จะ
อืม
มีคนชื่นชอบในงาน
เออ
แล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาด
อืม
เขาสอนให้เราเป็นมนุษย์
อืม
แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละคร
อืม
เพราะว่าสิ่งนี้คือคีย์หลัก
อืม
ครับ